เอาละครับสวัสดีครับวันนี้อยู่น้ำผมนะครับจางไปครับกหลังจากที่มื้อเช้านะครับ ไปหลากแต่เดึกแต่เดือนนะครับตั้งแต่ตีสี่นะครับกีตาร์ว่าท่านแกนะครับก็ลากมาฮอดร้านแล้วเดี๋ยวกะทีอันดับแรกก็รถมีอาการควันขาวนะครับเหยียบแล้วมันมีควันนะครับเดี๋ยวอันดับแรกกะทีต่อเทอร์โบออกมาเช็คก่อนว่ามันรั่วมันซึมบ่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือน้ำมันเครื่องมันหายนะครับแม่นก็เลย
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งแหน่มันควันขาวแบบใดนะครับ
โอเคครับผม อ่าอย่าอย่าไปเบิ้งนะครับว่ามันควันขาวตรงไหน
ครับผมกะมีอ่าที่ใส่เทอร์โบนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโบใหม่เลยใส่แล้วก็ลองไปขี่บ้างครับพอนี่ทำซีไอเซียใหม่พร้อม นี่คือโบเก่าครับโบเก่านี่ซึมออกใบหลังครับซึมออกนี่ตรงนี้เลยเฮ็ดให้ควนขาวครับตรงนี้อ่านี่คือเบาะเสียคือนี่นะครับ ออกใบหลังออกเวกเกตอ่าสาเหตุที่ให้ควนขาวโอเคครับก็ที่ใส่เลยได้มานี่ก็ต้องใส่เลยอ่าการขั้นนี้ก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยครับ นี่ อ่าเทอร์โบใหม่
นะครับหลังจากที่ เปลี่ยนเทอร์โบไปนะครับก็ จะออกมาลองรถนะครับ ว่าอาการควันขาวมันสิหายบ่นะครับ เพราะว่าลูกเทอร์โบหน่วยเก่านะครับ มันซึมออกใบหลังนะครับ เดี๋ยวก็สิ ลองเบิ่งนะครับ อ่า ก็สิประมาณนี้นะครับ ควันขาวก็อาจจะบ่มีเลยนะครับ ขึ้นมาเล่นมา
แม่นครับสิไปเล่นนำป้าติครับ
โอ้ มันปกติไอ้ขี้เนี่ยนี่ควันมันออกวะมัน
ออกครับแบบ
อืม
ควันนี่บ่ปกติผมสิแล่นรอบอยู่พันห้า พันห้านี่คือควันบ่มีครับ แต่ว่าเลยนี่ขึ้นไปคือควันขาวออกเต็มเลย
อืม
มื้อนั้นผมแล่นขึ้นรอบกำลังสิขึ้นสองพัน ควันขาวนี่เต็มเลยคันเร่งค้างเลยแบบว่าอาการนี้คือจั่งคันเร่งค้างนะครับ
ครับผม
แบบเร่งขึ้นเลยนะผมก็ดับเลย
ไข่อยู่ ถ้ามันลั่นแห้งอันที่มันสีดับบ่อยู่
แม่นอยู่ดอกครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับนะครับแก้อาการควันขาวนะครับควันขาวไหลซึ่งเทอร์โบหน่วยเก่ามันเทอร์โบซึมนะครับ มันซึมออกใบหลังนะครับมันก็จึงเหตุให้ มีควันขาวได้นะครับ แล้วก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับไปเช็คงานอีกรอบนะครับก็ส่งรถลูกค้ากลับบ้านนะครับ โอเคครับผม เช็คแล้วครับ ก็ ส่งงานลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยนเทอร์โบกับลูกค้าที่เดินทางกลับนะครับ หรือว่าลูกค้าก็สิ ถือโอกาสมารับรถก็สิไปหาญาตินะครับ อยู่แถวแถวบรินทร์เฮานี่แหละ กับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่ที่มาเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าสิเป็นงานเปลี่ยนเทอร์โบแบบนี้ทางเฮาก็รับนะครับ หรือว่างานลากนะครับลากรถลากหยังสิก็ลองโทรมาปรึกษาก็ได้ครับ ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ หรือว่าทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับ หรือว่าโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า นะครับ ขอบคุณครับ